โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนเด็กกระโปรงด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับพี่นะครับ SixbabyBoy คนดีคนเดิมนะครับ ก็พี่ก็จะมาแบบโปรโมทร้านนะครับ แถมแบบท้ายๆคลิปอะมีเลื้อนด้วยนะครับเลื้อนแบบจัดเต็มเลยนะเออต้นต้นคลิปก็ขอหาตังค์ก่อนแล้วกันเออไอ้เหี้ยช่องนี้ก็จะช็อตนะครับ ก็อยู่กับร้านของโลกอนาคต FiveM นะครับเนี่ยเออไอ้เหี้ยร้านเปิดใหม่เลยนะครับ แบบเขาก็ได้มาจ้างผมอะครับ คือแบบร้านของแบบเยอะมากๆนะครับ ถ้าแบบบิดเกียนอะไรให้กระทืบปากผมเลยนะครับ เออเดี๋ยวจะพาดูของแต่ละอย่างเลยกันนะครับ ก็จะพาดู Discord Link นะครับ ร้านของโลกอนาคตนะครับ แจกของนะครับ แจกอะไรทุกยงทุกอย่างไม่มีมโนแน่นอนครับเนี่ยแชร์ให้ดิสรับยศแชร์นะครับเนี่ย พอแบบแชร์อะไรเสร็จแล้วก็แคปแล้วก็ส่งห้องหลักฐานเลยนะครับ เออ ก็ส่งห้องนี้นะครับ เนี่ยของก็มีประมาณนี้นะครับเฮ้ยยังไม่ดูของนะไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวพาดูแต่ละอย่างเลยนะครับ ร้านเปิดใหม่ วี พี หนึ่งร้อยคุ้มๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเว็บครับ เออ เดี๋ยวจะพาดูเว็บนะครับ อืม เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน เดี๋ยวดูของก่อน สลิปก็ยังไม่มีนะครับ เพราะเป็นร้านเปิดใหม่นะครับ เนี่ย ของก็ดูนะครับ ของโลกอนาคตนะครับ อันนี้คือของแบบคอตจัดๆเลยนะครับ เออ ผมก็ได้ตัวหนึ่งมานะครับ เนี่ย เดี๋ยวดูก่อนตัวไหนว่าที่ผมได้ เนี่ย ของก๊อตตัวนี้นะครับ ที่ผมได้ เดี๋ยวจะไปต่อยดูในวัดเบสเลย เออ ก็เป็นเรียนด้วยแหละ ไอ้เหี้ยนะครับ โปรแกรมปั๊มล็อกสตาร์ก็ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เนี่ย ของแบบอาวุธนะครับ แบบแยกโซนให้เสร็จสับเรียบร้อยเลยนะครับ เห็นปะของราคาหลักสิบนะครับ ห้าสิบ สามสิบ อะไรเงี้ยเหี้ยของคุ้มจัดๆนะครับ อันนี้ก็พันของต่อยนะครับ ของใหม่ของก๊อตนะครับ เนี่ยเหี้ยโค้ด เอฟ แปด นะครับ เนี่ย ดูนะครับ สองร้อยสี่สิบ โค้ดแค่ห้าสิบบาทนะครับ เนี่ย ก็มี ไอ จี ปิง เฮ้ย มีของคนโหดด้วยนะเนี่ย อันนี้คนโหดนะครับ เออ ก็ไปลองใช้นะครับ ก็สิบเก้าบาทเองนะครับ แต่กูขายแล้วก็เก้านะครับ ไอ้เหี้ย นี่นะครับ ของก็ของฟรีก็มีสิบห้องประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาดูเว็บเลย เนี่ย โอเคนะครับ ก็สวัสดีผู้ติดกระโปรงนะครับ ก็อยู่ในเว็บของร้านของโลกอนาคต FiveM นะครับ ก็จะมารีวิวเว็บแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูดิสนะครับ ดิสของต่อยนะครับ ของต่อยของอาวุธราคาคุ้มจัดๆเลยนะครับ เออ เดี๋ยวจะพาดูเว็บก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเว็บของเขานะครับ ของก็มีประมาณสามอย่างนะครับ เท่าที่ดูมานะ ของมีสามอย่างนะครับ คือหลักๆเลยก็จะเป็นแบบกล่องสุ่มเงินนะครับ แล้วก็กล่องสุ่มได้ของแน่นอนครับ ก็สิบเก้านะครับ อันนี้ก็เป็นล็อกสตาร์สะอาดนะครับ เดี๋ยวจะพาดูเลยแต่ละอย่างครับ ก็ได้เติมเครดิตมาเป็นที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ ก็จะสุ่มนี้สามอย่าง แล้วก็จะแจกล็อกสตาร์นะครับ มา ลองสุ่มเลยกัน สุ่มแบบสามกล่องเลยดีป่าวะ เราวะเหี้ย ลองดูแล้วฮึบหนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ไอ้โคตรล็อกนะครับ แต่เขาไม่ล็อกนะครับ ไอ้เหี้ย โคตรล็อกเลยนะครับ เออ เดี๋ยวผมขออนุญาต เออ เดี๋ยวไปเคลียร์ตังหลังไมค์แล้วกันนะ เอาเว็บเป็นเหี้ยเลยเนี่ย เอ้ย โทษทีครับพี่ ไอ้ตัดนะครับ เมื่อกี้เว็บมันหมุนๆนะครับ เนี่ย ล็อกสตาร์ เออ เดี๋ยวซื้อแจกไปแล้วครับ ไปนะครับ ซื้อแจกนะครับ หนึ่งรหัส